สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับลี่แล้วก็แคท วันนี้เราจะพากันไปเดินชิวๆสองคนในเมือง แล้วก็รวมทั้งพาไปดูด้วยว่าในเมืองมันจะมีร้านอะไรเปิดบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า เราจะไปทำอะไรได้บ้างในเมืองในท่ามกลางหิมะตกวันนี้
แบบนี้ <laughs> ไม่
Nope.
อุ้ยกล้องหนู
<laughs> เนี่ย งอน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 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน ว่าในเมืองจะมีอะไรบ้างไหม
โอ้ยพี่ล็อกอะไม่ตลก
ก็ตอนนี้เราก็ออกมาจากบ้านแล้ว ก็
ระวังลื่นนะคะ
เออ มันจะลื่นนิดนึง มันลื่นมากเลยอ่ะ
มันไม่ลื่น มันไม่ลื่นนิดนึงค่ะ
<laughs> มันลื่นมากอ่ะ เราก็จะกล้องมันจะสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่ามือมันไม่นิ่ง ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ไม้กล้องอ่ะ เออ ก็จะมีแบบว่าพวก ที่เมืองนี้มันก็จะมีเนี่ย อันเนี้ย เนี่ย เขาบูชายันโคโรนานะ ไม่ใช่หรอก เขาทำเพื่อว่าเป็นแบบให้เตือนคนว่า เออเนี่ย โคโรนานะอะไรเงี้ย
นี่มาดูบ้านมาดูบ้านเขาเรียกอะไรอะ
เอสกิโมเหรอ
ไม่รู้
นี่บ้านของแบบว่าพวกชาวเอสกิโมอะไม่รู้ใครเขาสร้างไว้นะ แต่มันก็สวยดี นี่ อ๋อ มีเก้าอี้ข้างในด้วย สงสัยจะเป็นแบบว่าพวกเด็กๆเขามาเล่นสร้างกัน ก็มันวันนี้มันหิมะมันตก เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวไปเดินถนนหลักเลยดีกว่า อันนี้ลี่กับแคทก็โอ้
โอ๊ย พี่
หยุดอะหยุดงาน หยุดงานก็เลยแบบ เพราะมันไม่สามารถเปิดได้อยู่แล้ว ร้านอาหารของที่ลี่กับแคททำอะในช่วงโควิดเขาจะแบบเป็นแบบว่าให้ส่งของอย่างเดียวอะไรเงี้ย แล้วมันก็ลำบากต่อเด็กส่งของเขาก็เลยรัฐบาลเขาก็เลยสั่งให้ปิดในช่วงวันที่หิมะตก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านไหนที่มันปิดกันบ้าง นี่นะ เราก็ออกมาในถนนหลักแล้ว เราก็อยู่กันที่ร้านซาร่าเนาะ ร้านซาร่าก็น่าจะปิด คือถนนเนี่ยมันเงียบมาก จริงๆแล้วถนนเนี่ยถ้าเป็นพวกเป็นวันแบบว่า วันที่วันธรรมดาหรือว่าวันที่วีคเอนด์อ่ะ มันก็จะมีคนเดินแบบเยอะมากๆเลยอะทุกคน มันจะมีคนเดินแบบทั้งถนนเลยอ่ะ แต่วันนี้ทั้งหิมะตกแล้วก็โคโรนาด้วยเนาะ ร้านแบบว่าพวกร้านขายของชำอะไรเงี้ย มาเร็วๆ อ๋อเขาอยากถ่ายรูปนะ อันนี้ก็คือถนนสายหลักของเมืองที่ลี่อยู่นะ มันก็จะเงียบเหงามาก จะมีแค่ร้านแบบบางร้านที่เปิด คือมันโคโรนานี่คือแบบเขาเอาจริงเอาจังมากเลยนะสำหรับที่เนี่ยเขาไม่ให้ใครออกจากบ้าน ไม่ให้ใครเปิดร้านแบบนี้เลยอะ่ะ คือมันเงียบมากมันกลายเป็นเหมือนเมืองร้างเลย
นี่เป็นน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้ว
อุ้ย โอ้ น้ำมันกลายเป็นน้ำแข็งเลยทุกคน น้ำมันกำลังกลายเป็นน้ำแข็งอะ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันแข็งอีกหน่อยก็ลงไปเดินได้เลยเนี่ย ใช่ไหม
อือหือ
เดินก็ลำบาก คิดดูแล้วกัน
ว้า
มือก็เย็นเด้คือหิมะครั้งนี้จะเป็นแบบในรอบ
ไม่มันรอบ5 ปี
ในรอบ5 ปีที่ตก
ไม่ไม่ไม่รอบ3 ปี
รอบ5 ปีที่ตก
3 ปี
5 ปี
3 ปี
ที่ตกเยอะขนาดนี้
3 ปี
<laughs> โอเค3 ปีมึงดูคนโมโหหิว
เรื่อยๆ เขาไม่ได้โมโหหิว
เดินลำบากมากคน ดู
มันไม่ได้เลยลำบากด้วย
มันลื่นเด้
มันไม่ลื่นด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ นะ
ขี้ม้า
ไม่ใช่ มันคือหิมะที่ มันเป็นสีดำ
อะไรหิมะที่มันเป็นสีดำ
ก็เวลา
เขาเรียกว่าหิมะที่มันสกปรกทีแล้วที่มันเปียกพื้นโอ้โห
เออ นั่นแหละ ก็ไม่พอดีไม่ค่อยฉลาดอ่ะ เอ้ย เสิร์ฟแม่งเลย ร้านแม้แต่ร้านรองเท้าก็ไม่เปิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเหรอ
ร้านนี้สวยอ่ะ ไม่ก็หมายความว่าถ้าสมมติว่า
แต่ก่อนมันเป็นร้านอาหารไม่ใช่เหรอ
ไม่เออใช่
นี่
เฮ้ยเขาอยากได้แบบเนี้ยมันเป็นของจุกจิกกระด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 ิก ที่รักเรามานั่งกินกาแฟเตกันไหม ที่รักวะ Ja
เราจะสั่งกาแฟกินกันเพราะว่า มันหนาวมาก
Mag dek, hebben jullie ook decafé? Ja, doe maar één latte decafé.
แคทก็ต้องบอกก่อนนะว่าแคทต้องกินเด็กกาแฟนะ เพราะว่า แคทเขาท้องอยู่ทุกคน ดู โชว์ท้องเด้ นี่
Wel. Tot ziens.
นะเราก็ได้กาแฟมาแล้ว อุ้ยแล้วมันมีอะไรด้วยอะเมื่อกี้
คาราเมล
โอ้โหแล้วทำไมไม่แบ่งเขาเลยอ่ะ
ไม่มันอร่อยอ่ะที่รักอร่อยอ่ะ
ขอกินหน่อย หืม
อร่อย
อ่ะกาแฟเหลืออะไร
คาราเมล
<laughs> ได้กินกาแฟแล้วดีขึ้น นี่เราก็มาเดินเล่นๆชิว
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
ๆร้าน
เฮ้ย
ขายแมวเหรอ
อันนี้เพิ่งไม่รู้ที่รักเขาไม่รู้ว่าที่นี่มี
มันคืออะไร
ที่รัก
มันคือไอ้นี่ร้านฝากแมว
มันคือกาแฟไม่ใช่มัน คือกาแฟ ที่มีแมว
Hello, motherfucker.
เอาไว้ถ้ามันเกิด
เออถ้ามันเปิดแล้วเราค่อย
เอาไว้ถ้าเกิดว่ามันเปิดแล้วเดี๋ยวเรา
เออ
จะมาเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาไป
เฮ้ยเขาไม่รู้ เฮ้ยอันนี้อันใหม่อันนี้อันใหม่
จุดศูนย์กลางของประเทศที่ผมอยู่เนี่ยนะเราจะมาดูว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยคือแบบมันคือหนึ่งในจุดศูนย์รวมที่มันมีโคโรนาที่เขาบูชาโคโรนากันเมื่อกี้อันนั้นคือหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้คืออีกหนึ่ง plan อีกหนึ่งโซนที่เขาแบบว่าเวลา summer อะไรเงี้ยเขาก็จะมานั่งดื่มกัน อันนี้เป็น hotel นะ hotel นี้ มีพี่โก้มิสเตอร์เซ็กแมนอะที่เป่าเล่นดนตรีแจ๊สอะเขาจะมาพักโรงแรมนี้พอเวลาเขามาแสดงที่นี่ ก็
อร่อย
ผมก็ได้เป็นคนที่ ไปช่วยแกยกเครื่องดนตรีขึ้นมาไว้
โอ้ย
ก็เลยรู้นี่เราถึงแล้วทุกคน ที่นี่เรียกว่าลองอยอม ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศ เนเธอร์แลนด์นะลมเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็ลมนิดนึง
ยิ่งถ้าเป็นวันที่มันตกวันแรกๆเอ้าทำไมอ่ะ
เฮ้ยที่รัก เธอเดินเหมือนเขาไม่ได้ท้องอ่ะ เขาจะเดินเร็วอ่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่ามันคือจุดศูนย์กลางมันมีตรงนี้ นี่ แล้วมันก็เขียนไว้ ตรงนี้ นี่คือจุดศูนย์กลางของประเทศเนเธอร์แลนด์นะเพราะตรงนี้มันไม่มีคนเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะหนาวมากเลย ก็บทสรุปวันนี้ก็คือร้านทุกร้านปิดหมด ยกเว้นแต่ร้านพวกร้านกาแฟหรือว่าร้านที่ขายของชำร้านขายพวก
ที่มันสามารถ
น้ำยา ปรับ
take away ได้
น้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่า ร้านที่ขายของพวก
เขาเรียกว่าร้านของชำ
ทิชชู่ นั่นแหละร้านขายของชำโอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้กัลลี่แล้วก็แคทด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนั้นนี้
สวัสดีครับ
บ๊ายบายปากพูดไม่ได้แล้วปากแข็งเกิน
ดู